ทำสัญญาผ่านมือถือสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่ง ซึ่ง ต้องมีแอปพลิเคชัน บี เอ ซี Mobile นะครับ ก็ช่วงนี้ทาง ผมเนาะก็ได้ประชาสัมพันธ์ไป แล้วก็ให้ทางลูกค้าเนี่ยมาเปิดแอป เพราะว่าถ้าไม่ได้เปิดตั้งแต่แรกเนี่ยมันต้องมายืนยันตัวตนผูกบัญชีนะครับ พอยืนยันตัวตนผูกบัญชีแล้วเนี่ยมันก็ต้องสแกนหน้า ขั้นตอนสแกนหน้าเนี่ยครับเป็นขั้นตอนที่ ยุ่งยากพอสมควรเพราะว่ามันต้องทั้งยิ้ม ยิ้มเนาะบางคนเนี่ยเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยยิ้มเลยนะครับ ต้องยิ้มให้เห็นฟันนะครับพยักหน้ากระพริบตานะครับ อ่า อ่าใครใครทำแล้วบ้าง ครับ ตรงนี้นะครับเนาะมันก็ต้องยืนยันตัวตนโดยการสแกนหน้านะครับ แล้วก็การค้ำประกันก็จะเปลี่ยนเดิมค้ำเป็นลักษณะกลุ่ม ก็จะต้องจับคู่กันสามคนค้ำกัน ค้ำกันโดยเหมือนหลักประกันสองคนค้ำ นะครับ แล้วก็พอเรายืนยันตัวตนเสร็จปุ๊บเนาะเราได้มือถือไปแล้วได้แอปพลิเคชันไปแล้ว แล้วก็ เราก็สามารถดูเงินในบัญชีได้แล้วเนาะสามารถโอนเงินได้ใช่ไหมใครใช้แอป บี เอ ซี Mobile นะครับมีไหม มีเนาะมันทำอะไรได้บ้างก็คือดูยอดเงินคงเหลือ นะครับโอนเงิน นะครับ แล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้นะครับดูหนี้ได้ไหมได้ชำระหนี้ได้ไหมได้เพียงแต่ว่าการชำระหนี้ ต้องชำระครบ มันถึงจะเลื่อนกำหนดชำระไปถ้าจะชำระแต่ดอกเบี้ยต้องมาติดต่อที่สาขาเท่านั้นเพราะว่าต้องทำเอกสารนะครับสามารถดู ข้อมูลสินเชื่อต่างๆได้ในแอปถูกไหม ถ้าใครมีก็สามารถดูได้นะครับรวมไปถึงโครงการต่างๆนะครับรวมไปถึงโครงการนี้ด้วยชะลอการขายข้าวนะครับก็ กดเข้าไปนะครับมันก็จะมีให้เรา มันก็ถ้าคนลงใหม่แล้วไม่เคยชะลอข้าวมันจะไม่มีข้อมูล นะครับเราต้องมาขึ้นทะเบียนลูกค้าก่อนนะครับมันถึงจะลงทะเบียนได้นะครับก็ถ้าใครใครไม่ใครยังไม่เคยชะลอข้าวปีที่แล้วก็จะต้องมาขึ้นทะเบียนก่อนนะครับส่วนถ้าใครเคยชะลอข้าวปีที่แล้วเนี่ยมันก็สามารถให้เราตรวจสอบเลยว่า เรามีกี่ยุ้ง นะครับเรามีกี่ยุ้งส่วนใหญ่ก็จะมียุ้งเดียวเนาะแต่บางท่านเนี่ยข้าวเยอะมีทั้งสองยุ้งนะครับมันก็ให้ตรวจสอบว่ายุ้งเราเนี่ย ความสูงความยาว ถูกไหม นะครับ จุได้กี่ตันข้าวเราอยู่ในยุ้งกี่ตันเนาะมันไม่ได้ถามว่าจุเยอะปกติข้าวเราที่เข้าโครงการเนี่ยกี่ตันให้กรอกตัวเลขไป ถ้ายุ้งไม่ตรงให้แก้ไขยุ้งนะครับแล้วทีนี้ เราก็ไปถ่ายรูปข้าว ในยุ้งเราอาจจะยืนชี้ก็ได้เนาะยืนชี้ข้าวในยุ้งก็ให้ลูกให้หลานเราถ่ายนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปยุ้งนะครับและทีนี้มันก็จะให้กดยื่นแสดงความประสงค์ทีนี้ผมก็จะไปประชุม ตามหมู่บ้านเนาะไปดูยุ้งนะครับไปเอาข้าวมาสุ่มตรวจนะครับ แล้วก็นัดทำสัญญา นะครับการทำสัญญาก็คือทำผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยแหละยืนยันตัวตนหนึ่งเราสแกนแล้วเนาะทำสัญญาเสร็จปุ๊บ คนค้ำเราก็ต้องมีมือถือด้วยนะครับผมลืมแจ้งต้องมีมือถือเหมือนกันนะใครไม่มีมือถือต้องรอนะครับต้องรอแต่ไม่แน่ว่าจะมีหรือเปล่านะครับผมไม่อยากให้ความหวังนะครับเนาะก็คือ คนค้ำก็ต้องสแกนหน้ายืนยันภายในวันนั้นในกรณีที่วันที่ผมนัดทำสัญญาเนาะกรณีที่ผมตรวจกำข้าวแล้วมันผ่านได้ตามมาตรฐานแล้วแต่ได้กำข้าวผ่านได้กี่กรัมได้เงินกู้เท่าไหร่ผมก็จะแจ้งให้ลูกค้าเนี่ยทำสัญญาทำสัญญาก็คนกู้ทำคนค้ำก็ต้องสแกนหน้าเหมือนกันทั้งสองก็ต้องทำภายในวันแล้วผมก็ต้องอนุมัติภายในวัน พอลูกค้าทำมาแล้วนะครับซึ่งเวลาก็คือห้ามเกินประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งนะครับในการทำสัญญาถ้าเกินกว่านั้นต้องทำใหม่ ถ้าผมอนุมัติไม่ทันก็ต้องทำใหม่ก็ต้องคนกู้ทำผ่านมือถือ คนค้ำก็ต้องทำผ่านมือถือนะครับก็คือพอทำเสร็จปุ๊บเราก็ต้องแจ้งคนค้ำว่าให้เขาสแกนหน้าไปยืนยันตัวตนนะว่าฉันจะค้ำคนนี้นะครับโอเคส่วน ใครที่ยังไม่มีมือถือเนาะ ก็ถ้ามันมีนะครับถ้าผมใช้คำว่าถ้านะครับถ้ามี โครงการชะลอข้าวโดยใช้เอกสารเหมือนเดิม ก็จะแจ้งทาง ผู้ใหญ่บ้าน กำนันหรือว่าผู้นำชุมชนหรือว่าหัวหน้ากลุ่มนะครับเนาะให้รวบรวมเอกสารมาส่งผม ผมก็จะไปอีกรอบหนึ่ง ก็คือถ้ามีก็จะได้ช้ากว่า